ครับสวัสดีครับ พี่ๆนายตำรวจที่จะเกษียณอายุราชการ ท่านพันเอกนายแพทย์ พงศักดิ์ตั้งคณา พลตำรวจตรีทวีพรชูรินทร์ ท่านวิทยากร และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ก่อนอื่น ผมต้องขอ อนุญาตกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับที่ไม่ได้อยู่ร่วมงานเกษียณอายุราชการในวันนี้เนื่องจาก นายแพทย์ได้นัดผมมาตรวจร่างกายประจำปีนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับและตรวจบาดแผลนะครับจากการผ่าตัดหัวไหล่นะครับซึ่งเป็นเหตุฉุกเฉินนะครับไม่ได้ คิดมาก่อนนะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะอยู่ร่วมงานเกษียณอายุราชการกับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ การที่พวกพี่ๆทุกๆท่านนะครับรับรับราชการ จนถึงเกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับของ ชีวิตการรับราชการของพวกเรานะครับ พวกพี่ๆได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะครับมามากมายนะครับได้สร้างสมประสบการณ์ที่มีประโยชน์นะครับ กับวงการ ข้าราชการตำรวจของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพี่ๆเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ความห่วงใยนะครับที่พวกกับผมนะครับ อยากจะฝากถึงพี่ๆทุกๆท่านนะครับก็คือครับการดูแลชีวิตสุขภาพร่างกายของพี่ๆนะครับหลังเกษียณอายุราชการนะครับพี่ๆต้องพยายามดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างขณะนี้ก็คงจะหมดภาระหน้าที่แล้วนะครับเหลือแต่การดูแลชีวิตสุขภาพของตัวพี่ๆเองนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ การที่ พี่ๆรับราชการจนถึงเกษียณอายุราชการนะครับ พวกกับผมนะครับทุกๆท่านนะครับมีความรู้สึกยินดีกับพี่ๆนะครับ การรับราชการจนถึงเกษียณอายุราชการนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนปรารถนานะครับและก็อยากจะเดินไปเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นนะครับแต่ว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกคนละหลายๆปีนะครับแต่พวกพี่นะครับได้เดินทางไปถึงเส้นชัยจุดนั้นแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับถ้าพี่ๆมีอะไรจะให้พวกกับผมนะครับ ช่วยในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับพวกผมนะครับก็ยินดีที่จะดูแลและรับใช้ในทุกๆเรื่องนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับกับผมนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับก็ขอ กราบอัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันเป็นที่เคารพสักการะนะครับของพวกพี่ๆนะครับ ตลอดจน เดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้พี่ๆทุกๆท่าน จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และดูแล ชีวิตพวกพี่ๆและครอบครัวให้มีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ